มา ฝ่ายแดงจากอยุธยาครับ ฝ่ายน้ำเงินจากนครสวรรค์
อะไรนะ
เขาใส่
เออ
กันยางไม่ออก
ตกปากแสง
เพชรเอี่ยมยอดขยับ เตะ พับนอกกรรมการถีบกวาดลาน ถีบซ้ายเข้าไป เข้าหาแม่การงอกนี้นี่ แต่จะตบด้วยหมัดเลยใจพบแล้วเข้ามา ใจพบขยับ ให้ยอดเตะขวา ใจพบโยกเข้าหา
เมืองสูงบ้านเมืองสูง ยาว
กรรมการจับมือชกกัน
มันยิ้ม
ใครยิ้ม
บอล ยิ้มหน้าบานเลย
อย่างเงี้ยแหละมันอะ เหลี่ยมมันเยอะ
พยายามวางซ้ายครับ เห็นยอดเยี่ยมยกบางไว้
แต่เหลี่ยมมันดีเหลี่ยมมันดีจริงยอมรับ
เขายังไวเขาไว
วางซ้ายเข้าไป เจนภพขยับเข้าหา ไปขวาเข้าไปเริ่มเล่นของหนักแล้ว พยายามเตะเจนภพเตะแล้วก็ถีบขวา เพชรยอดเยี่ยมบอกไม่เป็นไรครับ ผมนี่ส่วนใหญ่เวลาพลาดชอบเพชรยอดเยี่ยมมากกว่าเพชรเยี่ยมยอดนะ เราเลือกสับสนอยู่เรื่อย เพชรเยี่ยมยอดขยับ อย่าละเกียด เจนภพจับได้ บท พยายามครับ
เก่งขนาดไหน ถ้าลูกหลานถีบที่ นั่นนะ
ออกได้ให้ออกเลยครับนะทำได้ให้ทำครับ ยกที่สองแล้ว
ถีบบ่อยๆมึงอ่ะ
เพชรยอดเยี่ยมพยายามจะดีซ้าย ไปขวาเข้าไป
ให้เข้าใกล้เขาไว้
หลายๆท่านก็สงสัยนะครับว่าเพชรเอี่ยมยอดบ้านสนามพืชผลนี่ ครั้งสุดท้ายนี่ชกที่ธรรมมูลใช่ไหมใช่ครับ วันนั้นนี่เฉือนชนะคะแนน4จากเกียรติบรรจงไปครับ วันนี้เจอกับเจนภพครับ
เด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 
เพราะฉะนั้นเล่นหลักเหลี่ยมฝีมือมาทักกันแล้วครับ จริงๆแล้วนี่ชั่วโมงบินไม่หนีครับ เพราะว่าเจนภพนี่ ก็ชกอยู่เป็นประจำ เหมือนกันนะครับนะ แต่เนื่องจากว่าไม่ชอบ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด
น้ำหนักครับ
เออ
แยบเลย
เลยไม่ยอมชกในเวทีราชดำเนินลุมพินีครับ วางสูงครับเอาแล้ว เพชรเอี่ยมยอดเดินหน้าแล้วครับตอนนี้
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่ต้องกลัวแล้ว
แทงสวน
เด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 
ต้องหักเหลี่ยมนะครับ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลือกเอาเลือกเอา เออ
มึงต่อยอย่างนี้นะ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
หลักเหลี่ยมระดับฝีมือระดับเตะพับใน
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ต้องประกบใน การตีนี่เพชรเอี่ยมยอดหักแทงขึ้นไป แต่ก็ไม่สนแล้วครับขยับเดินหน้าเข้ามา ขวาขวาคืนเข้าไป
อย่าเวิร์ดบอลอย่าเวิร์ด ไม่ต้องกลัว
เพชรเอี่ยมยอด
แหม
พยายามเดินหน้าครับย่างสามขุมเข้าหานี่
เอาดิ เทปต่อย
เด
แล้วหมด
เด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 
ความหนักเลย มา มีอะไรออกมาครับ พับในครับมา
เดเดเจาะล่างไปเจาะล่างเด เจาะล่างไปเรื่อยๆดีเดเด
ขาดแล้วครับตอนนี้นี่
เจาะล่างเจาะล่าง ระวังระวัง
เตะขวาเข้าไปครับ
เปลี่ยนที่
ไม่ต้องกลัวหรอก
เจนภพ
ล่างไม่ได้เปลี่ยนที่
ขยับ
ต่อยอย่างนั้นแหละ
เพชรเอี่ยมยอด
บอลสูงบอลสูงไม่ได้แล้ว มันหมดเวลาแล้วนะ
เจาะล่างไม่ได้เปลี่ยนที่นะ
เจนภพขยับ
เอา
เพชรยอดทีม กบใน ตี
เด้
วันนี้นี่น้ำจะเปลี่ยนนะครับเพชรเอี่ยมยอด
ไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใจเย็น มึงถีบดิ ถีบดิมึงอ่ะ
เจนภพวางขวาเข้าไป
ทิมไปทิมไป
ลุย ลุยเข้าไป ลุยเลย
เราจะเจอแข้งขวาสิครับ
ไม่ทุกข์หรอกงั้นน่ะ
เพชรเอี่ยมยอด
เลือกเอาเลือกเอา
มึงไอ้ใกล้เขาไว้
จะเตะเจนภพเตะขวา ครับ
เดินชิดเลยเดินชิดเดินชิด เดินชิดเดินชิด
เตะขวาเข้าไป
จ่อไปเรื่อยๆจ่อ
เจนภพ
เออ
ถูกใจตัดเท
เดเดเด
เพชรยอดเตะ เจนภพจับ
ยันไว้ยัน
พยายามจะเททิ้งแล้วครับมาเทมา
เด
เจนภพเดินหน้าเข้ามา
มึงปี้อย่างเดียว ไม่ต้องกลัว
ยอดจับได้ก็ยกเทครับ
เอาบนบ้างบนบ้าง บนบนบน
เอาสิ ยก
พยายามจะเคลียร์
แทง
แทง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เจนภพเดินหน้าวางขวาทีบขวา เจนภพเดิน
เอาขึ้นเอาขึ้น
ซ้าย ขวาขวา
มัดมัดมัด
มาประกบใน
เยี่ยม
โอ้โหครับ ดอกนี้ หมดยกครับ
เด ลากไปต่อไป เตะแทงเออ ตีไปเออ
พยายามแยกออกมาครับ
มึงตีอย่างนั้นแหละ
เจนภพขยับ
เอาเลย
สาดศอกประกบใน เพชรยอดไล่แขนกอดตั้งเลยครับ
ระวังบอลไอ้บ้านระวังบอลกาดอย่าลน
เอาสิ
ดูครับว่าเจนภพ
กาดอย่าลนกาดอย่าลน
ไอ้สาดศอกขวา
ต่อเนี่ย
เออ
แทงด้วยเข่าเจนภพพยายามจะไล่แขน
เตะเตะ
พยายามจะดัน เพชรยอด
เตะเตะ
เข่า
เตะเตะ
เจนภพหักเทเอาโน้มลงมาเล่ามา ยกที่สี่ครับ
ระวังกาดด้วยกาดอย่าลนกาดอย่าลน
เพชรยอดขยับ
บอลบอลบอลระวัง
เจนภพเท เพชรยอดครับเจอด้วยคาดิพยายามจะปาด
แลกเลย
เจนภพ
ขวายาวไป
เจอด้วยมาซ้ายขวาขวาแข้งขวาขวาแข้งขวาพี่ยอดเจอกับ เลยกับศอก
เติมไปเติมไปเดินไป
ศอกแทงเข่า หักเท เจนภพเดินหน้ามา
ระวังบอลระวังบอล
มึงระวังระวัง
ระวังบอล
เจนภพขยับเข้ามา
อย่าไปกลัว
ซ้าย
อย่าไปกลัว
เพชรยอดเตะพับนอกเจนภพโยก
อย่าไปกลัวมัน
ขยับ ยับซ้าย เตะหลุดเตะข้างขวาเตะข้างขวา จับได้ จับศอก วางข้างครับ จับหน้าเข้าแทง
ในเลยใน หมดแล้วตีเลยตี ตี ตีตี เออเออ มันหมดแล้วมันหมดแล้วเดินเลยเดินเลยเดินเดิน
เพชรยอดวางขวา เจนภพขยับเพชรยอดเกี่ยว เจนภพยับซ้าย
เดิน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  หมดแล้ว
ตาศอก
เร็วเร็วเร็วเดิน
ขวาวางซ้าย จับได้
เข้าใกล้เลย เร็วเร็วเร็วเดินเดินเดินออกก่อนออกก่อนเตะเตะเดินเดิน เตะ เตะเตะ ไปเลยไปเลยหมดแล้วมันหมดแล้วไปเลย เดิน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 ต่อเลย
เยี่ยมยอดเดินเข้าขวามา
เดินเดินเดินเออ
เพชรยอดเดิน
รวบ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  เออรวบแล้วเร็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 ว
เพชรโยก
รวบรวบรวบ
เวลายังอยู่เยอะครับ ทำให้เด่นทำให้ชัดกัน
เออ เออ บอลพอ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 
ยกที่ห้าอย่าเพิ่ง มั่นใจอย่าเพิ่งมั่นใจเอาต่อยกันเรื่อยๆครับ
เล่นไปเล่นไป
ใกล้ๆครับกรรมการบอกมาใกล้ๆ
ต่อแต่ไปเรื่อยๆ ขวายาวขวายาวเลย
ใส่ท้องขวา
เออ
โอ้ เดิน ขวา แต่พวกเขาอยาก
ขวายาวขวายาว
เพชรยอดว่าไง ทั้งคู่นี่ต่างมั่นอกมั่นใจแล้ว
เด้เด้เด้
นะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรรมการผู้ตัดสินแล้วครับ
น้อยหน้ามน
ท่านที่สอง ท่านที่สาม
น้ำเงิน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 
เป็นฝ่าย ชนะคะแนนไปครับ
เฮ้ยเชี่ยนุ่มต่อย